สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอนัญญา6599 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตา 3 เดือนของคุณนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม 2569 ค่ะ ก่อนอื่นอนัญญาขออวยพร ปีใหม่ให้กับชาวลัคนาและราศีธนูนะคะ ขอให้ปี 2569 ค่ะ เป็นปีที่ดีนะคะ ของชาวลัคนาและชาวราศีธนู ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภไม่ขาดสาย โชคดีตลอดปีค่ะ และไม่ว่าปัญหาและอุปสรรคอะไรที่เข้ามา ก็ขอให้แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของอนัญญา6599 แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามช่องให้เป็นกำลังใจของอนัญญาด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณธนู เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 เดือนนี้ เรื่องราวชะตาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยไพ่พิธีกรรมนะคะ เราจะดูเป็นภาพรวมนะ คุณธนู ตัวตนของคุณนะคะ อาชีพการงาน ชีวิตประจำวัน ครอบครัว เพื่อนฝูง การเงิน ความรัก บุตรและบริวาร ส่วนเรื่องความรัก ที่เป็นลึกๆเลย ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้ไพ่ประจำตัวอะไร ว้าว ดีจังเลยค่ะ The Emperor ตามมาด้วย The Chariot อู้ตามมาด้วย Temperance ตามมาด้วย โอ้ The Empress ว้าว The Magician โอ้ <laughs> The Devil มา The Hangman โอเค ไพ่คุณค่อนข้างดีเลยนะ มีภาระค่อนข้างเยอะนะคะ คุณธนู ภาระในเรื่องของการที่จะต้องดูแลผู้คนรอบข้างนะ รอบๆตัวนะคะ ภาวะผู้นำสูงมากค่ะใน 3 เดือนนี้ จนคุณอยากจะหลีกหนีไปอยู่ที่อื่น เพราะคุณรู้สึกว่าคุณดูแลหนักมากนะคะ คุณเหนื่อยแต่ว่า คุณก็สู้อะค่ะ สู้จนถึงที่สุด ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามา หรือว่าสิ่งที่มันหนักมาก มันหนักอึ้งสำหรับคุณ คุณก็สามารถบริหารแก้ไขจัดการได้เป็นอย่างดี เยี่ยมไปเลยค่ะ คุณค่อนข้างจะวางแผนนะคะ แล้วก็มี ศักยภาพมีเทคนิคนะคะวิธีการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ออกมาเป็นในลักษณะของ รูปธรรมได้เป็นอย่างดีนะ เงินเข้ามาเยอะมากนะคะ นับเป็นเดือนที่ดี คุณจะได้เงินจากเรื่องไหนบ้างนะคะ จากที่คุณทำงาน จากที่คุณ บุก ฝ่าฟัน ลุยเดินทางออกไปนะคะเพื่อที่จะให้ได้ซึ่งความสำเร็จ คุณจะได้ความสำเร็จนั้นกลับมาค่ะ และรวมถึงคุณธนูท่านใดที่ <laughs> ค่อนข้างจะ ยังไม่ได้จบกับใครสักคน สักทีนะคะ คุณก็อาจจะ เดินทางไปทำงานแล้วคุณอาจจะพบ ถูกตาต้องใจ ใครอีกสักคนเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยทำให้คุณต้องมี หน้าที่ในการบริหารจัดการและดูแลเพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> เพราะตัวคุณดูดีค่ะดูเป็นแบบ พร้อมทุกอย่างอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่อยากจะเข้าหาคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเดินทางไปเจอใครถ้าคุณอายุ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะอายุประมาณแบบ สัก45ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ45-50คุณเดินทางไปไม่ว่าจะด้วยเรื่องใดนะคะยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคุณจะได้ไปเจอ และถูกตาต้องใจคนรุ่นเดียวกัน นะคะ การเงิน การเงินเข้ามาได้เยอะมากเป็นเงินเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณลงทุนวางแผนทำธุรกิจ เอาไว้นะคะหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณนะคะ เป็นเซลล์หรือใช้คำพูดคำจา หรือขายผลิตภัณฑ์หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเงินจะชัดเจนมากแต่คุณต้อง เดินทางนะแล้วคุณจะได้นะคะคุณต้องไปถ้าคุณอยู่กับที่แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนพลังงานของคุณธนูมันจะหนักๆในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจะแตกต่างกับ ลัคนาและราศีอื่นคุณต้องเดินทางถ้าคุณไม่เดินทางคุณจะไปอาศัยโลกโซเชียลมีเดีย3เดือนนี้ของคุณอะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คุณไปฟังคนอื่นแล้วบอกทำไมของคนอื่นเขาอยู่กับบ้านเขาทำได้ของคุณไม่ใช่ไง <laughs> นะคะก็เป็นคุณจะต้องเดินทางค่ะคุณจะต้องลุยคุณจะต้องลงมือนะคะ แล้วก็ถ้า คุณสนใจเป็นพวกเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นรุ่นใหญ่นิดนึงนะคะหรือสไตล์ของคนที่ค่อนข้างจะ มีเงินแล้วล่ะ มีรายได้ในระดับที่แบบไม่ใช่แบบวัยรุ่นหรือว่าเพิ่งเข้าทำงานเพิ่งเริ่มทำงานนะคะคนที่มีตำแหน่งแล้วมีเงิน ค่อนข้างจะนิ่งๆแล้วค่ะเหลือกินเหลือใช้แล้วอะถ้าคุณทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตรงนั้นนะคะเป็นเรื่องของความสวยความงามนะคะ อาหารการกินเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพรับรองค่ะ ได้เงินนะคะ ไปได้ดีเลยค่ะ แล้วตัวคุณเองค่ะ คุณธนูใน3เดือนนี้เหมือนคุณจะต้องไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ตัวคุณน่ะเก่งมากขึ้นนะ แล้วผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะ คุณยังเป็นลูกน้องเขาอยู่อะ เขาจะมอบหมายงานให้คุณน่ะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องเทคนิคแท็กติก และรวมถึงตัวเขาเองอะค่ะ ก็ไม่ค่อยนิ่ง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุณเหนื่อยนะคะ แต่ก็อดทนแล้วกันค่ะ เพราะว่ารายได้คุณดีมากนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขหรือเป้าหมาย หรืออาจจะเป็นเรื่องของ Product ผลิตภัณฑ์ หรือเรื่องของแนวทางวิสัยทัศน์การเดินทางของ เนื้องานของคุณนะคะ มันมีเรื่องของความ ไม่แน่นอน หรืออาจจะมีเรื่องของการที่ต้องเรียกประชุมกันมากขึ้น ทำให้คุณต้องเข้าออฟฟิศหรือ เดินทางเพื่อที่จะไปประชุม หรือเป็นตัวแทนในการที่จะไปประชุมสัมมนามากขึ้น ได้รับการ ให้ เป็นตัวแทนอะซึ่งคุณก็เหนื่อยอะค่ะ แล้วมันก็หนัก คุณก็ต้องทำนะคะ ในส่วนของครอบครัวค่ะ ยังอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ ยังดีอยู่นะคะ แต่ตัวคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณระแวง คุณระแวง คุณสงสัย คุณกำลังเฝ้ามองพฤติกรรมคนรัก คู่ครอง คู่ชีวิตของคุณอยู่ว่า มีอะไรปกปิด มีอะไรที่ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อตรงต่อกันหรือเปล่า คุณกำลังแอบส่องอยู่ คุณอาจจะตามองอยู่นะคะ ซึ่ง in return ค่ะ เขาก็ทำเช่นกันเหมือนกันนะคะ เขาก็ดูคุณอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่างคนต่างจ้องมองกันอยู่นะคะ แล้วก็ ไม่ยอมพูด ไม่ยอม จะเรียกว่าหาหลักฐาน ก็คือยังหาหลักฐานอยู่ ก็ไม่เปิดเผยด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็ดูสมน้ำสมเนื้อกันดีนะคะ คุณธนู สำหรับ ใครบางคน แต่ถ้าเป็นเรื่องของปัญหาของครอบครัวนะคะ ปัญหาที่ รอการแก้ไข พูดคุยกันมานาน ปรึกษากันมานาน คุณก็ยังเก็บงำกันอยู่อะค่ะ นะคะ นั่นบางเรื่องอะค่ะ คุยกันดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย แต่ใน3เดือนนี้คุณเลือกที่จะเก็บ คุณเลือกที่จะเงียบ เก็บทุกอย่างเอาไว้ เก็บไว้ดีค่ะ แต่ถ้าเก็บไว้แล้วอะ คุณไม่หาทางออก หรือคุณไม่มองในด้านอีกด้านหนึ่ง ในอีกมุมหนึ่ง หรือ มองในทิศทางอีกแบบหนึ่งให้มัน เป็น positive อะ คุณก็จะจมดิ่ง แล้วตัวคุณเองอะค่ะ ก็จะเครียดเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นไมเกรนได้นะคะ ใน3เดือนนี้ มันหลายเรื่องเข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ลองพิจารณาดูนะคะ แก้ไปทีละเรื่องทีละเปราะ ถ้า คุณ ธนูท่านไหนนะคะ ความรักดีอยู่แล้ว ครอบครัวดีอยู่แล้วนะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณอยากจะหาอะไรทำเพื่อให้ชีวิตของพวกคุณนะคะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง หรือเติมองค์ความรู้ในเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะ ให้แก่กัน ให้แก่ในครอบครัว ถ้าคุณจะพากันไปท่องเที่ยว คุณก็จะท่องเที่ยวในลักษณะของเชิงความรู้นะคะ หรือทำอะไรที่มันก่อเกิดเรื่องของการเงินการทองนะคะ มากยิ่งขึ้น คุณจะค้นพบวิธีในการแก้ไขปัญหาได้นะ และคุณจะค้นพบทางออกในเรื่องต่างๆได้ โดยที่คุณนะคะจะต้อง เดินทาง หรือคุณจะต้องออกมาจากจุด ที่คุณอยู่ หรือสถานที่นั้นๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะ หา ทางแก้ไขได้ ไม่ว่าจะเรื่องไหนนะคะ ค่ะ ถ้าคุณยังคิดไม่ออกนะคะว่า คุณจะไปปรึกษาหรือว่าขอ คำแนะนำนะคะจากใครได้ คุณ ลองไปปรึกษา ชาวธาตุน้ำดูนะคะ ชาวธาตุน้ำมีอะไรบ้าง กรกฎพิจิกมีนนะคะ เดี๋ยวเขาจะให้คำแนะนำคุณได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณอยากให้ ตัวคุณนะคะประสบความสำเร็จให้มากกว่านี้ค่ะ คุณก็ ลอง ไปไหว้ขอพรนะคะ ตัวเราเอี้ยะนะคะ นะ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ หรือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องใดค่ะ เดือนนี้ให้คุณไป ไหว้ขอพรตัวเราเอี้ยะที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะ ค้นพบ ทางสว่างและทางออกให้กับคุณได้ แต่ถ้าคุณเป็นสายสวดมนต์อยู่แล้ว สวดมนต์ค่ะ ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ เจอทางแก้ไขได้แน่นอน นะคะ เอาละค่ะ ชาวธนู ไพ่ของคุณนะค่อนข้าง จะดีนะคะ แล้วก็ ปัญหาอุปสรรคใดๆเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก ถ้าใจคุณไม่นิ่งอะนะคะ อาจจะ เกิดปัญหาได้ แต่นอกจากนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะดี แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของพลังงานการขับเคลื่อนที่ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณดูเลย เนี่ย พลังงานดีมากนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินการทองก็ดีมาก ยกเว้นที่ใจของคุณ ไม่ยกไพ่นะคะ ขี้เกียจปิด <laughs> ที่ใจที่ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ และถ้า คุณน่ะ ใครที่ มีกิ๊กหรือแอบมี รักอำพรางซ่อนเร้น 3 เดือนนี้ค่ะ คู่ชีวิตกับแฟนของคุณจะรู้นะคะ ฉะนั้น เตรียมตัวเตรียมใจ ไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามด้วยนะคะ หรือใครอยากจะปรึกษาอนัญญา6599เพิ่มเติม แอดที่ LINE ID ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะ มาตรวจสอบดวงชะตาที่เป็นของคุณจริงๆ และมาดูวิธีการแก้ไขปัญหา เป็นรายบุคคลรายส่วนตัวที่มันเป็นของคุณจริงๆ ไม่ใช่ภาพรวมแบบนี้นะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอนัญญา6599ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ